ช่วงเรื่องเล่าจากชาดก สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะช่วงเรื่องเล่าชาดกในวันนี้นะคะขอนำเสนอเรื่องปัญจาวุธชาดกค่ะว่าด้วยเรื่องการบรรลุธรรมอันเกษมนะคะพบกับท่านวิทยากรรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์แม่ชีกฤษณารักษาโฉมผู้อำนวยการหลักสูตรพุทธศาสตร์มหาบัณฑิตพระพุทธศาสนาภาคเสาร์อาทิตย์มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยค่ะกราบนมัสการสวัสดีเจ้าค่ะ
ค่ะ สวัสดีท่านผู้ดำเนินรายการและท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ
อาจารย์แม่เจ้าขาปัญจาวุธชาดกว่าด้วยเรื่องการบรรลุธรรมอันเกษมนี้ในพระไตรปิฎกนี้เล่าความว่าอย่างไรเจ้าขา
เรื่องชาดกนี้ก็จะปรากฏอยู่ในทั้งพระไตรปิฎกและอรรถกถานะคะ ในส่วนของอรรถกถานั้นก็จะเป็นเรื่องเล่าอย่างละเอียดนะคะว่าเป็นอดีตชาติของพระพุทธเจ้าที่เคยเกิดเป็นพระกุมารนามว่าปัญจาวุธกุมาร หรือว่าปัญจาวุธกุมาร กุมารที่มีอาวุธห้าประการอยู่ในตัวนี้เรื่องน่าสนุกมากนะคะ
เจ้าค่ะ
มีเรื่องเล่าว่าก่อนที่พระพุทธเจ้าจะตรัสชาดกเรื่องนี้ เรื่องมีอยู่ว่าพระองค์ประทับอยู่ที่พระเชตวันมหาวิหารก็ได้ปรารภภิกษุรูปหนึ่งค่ะ ที่มีความเพียรย่อหย่อนไม่บำเพ็ญสมณธรรมมีความท้อแท้ในการปฏิบัติธรรม มีนิสัยเกียจค้านในการศึกษาธรรมะ ของเพศสมณะไปวันๆเท่านั้น พระองค์จึงได้ตรัสเรียกภิกษุนั้นมาไต่ถามว่าจริงหรือที่เขาว่าเธอเป็นผู้ที่มีความเพียรย่อหย่อน
เจ้าค่ะ
อันนี้เป็นคำถามที่พระพุทธเจ้าถามภิกษุรูปนั้น ภิกษุรูปนั้นก็ได้ตอบว่าจริงพระเจ้าค่ะ เมื่อได้ทราบจากปากของภิกษุนั้นพระองค์ก็ได้ตรัสว่าแม้ในกาลก่อนบัณฑิตทั้งหลายกระทำความเพียรในที่ที่ควรประกอบความเพียร ก็ยังได้บรรลุถึงราชสมบัติ พระองค์จึงได้ตรัสเรื่องปัญจาวุธชาดก เรื่องมีอยู่ว่าในอดีตกาลนั้นพระเจ้าแผ่นดินพระนามว่าพรหมทัตก็ได้ครองราชย์ในกรุงพาราณสี พระโพธิสัตว์ได้บังเกิดในพระครรภ์ของพระมเหสีหลวงของพระเจ้าพรหมทัต พวกพราหมณ์นะคะ ได้รับเชิญมาในงานเลี้ยงพระกุมาร และพระราชาก็ได้สอบถามลักษณะของพระกุมารจากพวกพราหมณ์ทั้งหลายร้อยแปดคนว่าพระกุมารนี้มีลักษณะโง่เฮงเป็นอย่างไร พวกพราหมณ์ที่ฉลาดก็คำนวณหลักโหราศาสตร์
เจ้าค่ะ
ทำนายทายทักลักษณะรูปร่างหน้าตา เมื่อเห็นว่าพระกุมารนี่มีลักษณะที่สมบูรณ์มาก ก็พากันทำนายว่ากุมารนี้เป็นผู้มีบุญญาธิการ และต่อไปในภายภาคหน้าจะได้ครองราชสมบัติ เป็นพระราชาที่มีชื่อเสียงไปทั่วชมพูทวีป และจะมีชื่อเสียงปรากฏด้วยการใช้อาวุธห้าชนิด เป็นอัครบุรุษในชมพูทวีป เมื่อพระเจ้าแผ่นดินได้ฟังคำทำนายทายทัก ก็มีความมั่นใจมากเลยว่าลูกของพระองค์จะได้เป็นพระราชาที่มีบุญญาธิการ และจะมีอาวุธห้าชนิด พระราชาจึงได้ขนานนามพระโอรสว่าปัญจาวุธกุมาร
เจ้าค่ะ
เมื่อพระกุมารเจริญเติบโตอายุได้สิบหกปี พระราชาตัดสินใจส่งลูกชาย ไปเรียนที่สำนักอาจารย์ทิสาปาโมกข์ที่เมืองตักกศิลาแคว้นคันธาระ โดยได้มอบเงินค่าเรียนไปบูชาครูหนึ่งพันกหาปณะ พระกุมารได้เสด็จไปเรียนกับอาจารย์ทิสาปาโมกข์ตั้งใจเรียน
เจ้าค่ะ
ต่อการไม่นานพระกุมารก็ได้จบหลักสูตรของอาจารย์ทิสาปาโมกข์ และอาจารย์นั้นก็ได้มอบอาวุธให้กับพระกุมาร พระกุมารก็กราบลาอาจารย์พร้อมด้วยเหน็บอาวุธกับพระกายเดินทางออกจากนครตักกศิลา มุ่งหน้าไปทางด้านเมืองพาราณสี
เจ้าค่ะ
และเมื่อเสด็จถึงดงใหญ่แห่งหนึ่ง ก็คือเป็นป่าที่ใหญ่มาก ร่มรื่น มีต้นไม้เป็นจำนวนมาก แล้วก็เป็นที่เลื่องลือว่าป่าแห่งนี้มียักษ์ตนหนึ่งสิงสถิตอยู่ ยักษ์ตนนี้ชื่อว่าสิเลสะโลมยักษ์ ยักษ์ตนนี้เขาบอกว่าเป็นเป็นยักษ์ขนเหนียวว่าอย่างนั้น
อืม
นอกจากขนเหนียวแล้วยังเป็นหนังเหนียวอีก
เจ้าค่ะ
ทีนี้มีชาวบ้านก็มาเตือนพระกุมารนะว่าพ่อมานพน้อยท่านอย่าเดินไปทางนี้นะ ถ้าเดินไปทางนี้ไม่ไม่แคล้วจะเป็นอาหารของยักษ์
เจ้าค่ะ
ชาวบ้านก็หวังดีว่ามีคนตายมากต่อมากแล้วที่ผ่านป่าตรงนี้ไปก็จะถูกยักษ์จับกินเป็นอาหาร พระกุมารได้รับคำเตือนก็ไม่มีความกลัว
อืม
ไม่ครั่นคล้าว
เจ้าค่ะ
ต่อยักษ์แต่อย่างใดพอถึงกลางดงนะคะปรากฏว่าพบยักษ์จริงๆเลยเพราะยักษ์ตนนี้ก็รู้ว่ามีมนุษย์เข้ามา
ค่ะ อืม
ก็รีบแปลงกายเอ่อเป็นร่างกายที่มหึมาใหญ่โตสูงชั่วลำตาลแล้วก็ศีรษะของยักษ์นี้ใหญ่โตมากเท่ากับยอดของเรือนในตาแต่ละข้างนี้เท่าล้อเกวียน
โอ้โฮ เจ้าค่ะ
ท่านทั้งหลายคงเคยเห็นล้อเกวียนนะ <laughs> ล้อเกวียนก็ใหญ่แต่ตาของยักษ์นี่มันใหญ่เท่าล้อเกวียน
<chuckles> อืม
ยักษ์มีเขี้ยวนะคะ เขี้ยวทั้งสองของยักษ์ขนาดเท่าหัวปลีตูม
โอ้
เขี้ยวของยักษ์
เจ้าค่ะ
หน้าหน้านี่ขาวนะคะยักษ์นี่จะหน้าขาวไม่หน้าดำท้องก็ด่างมือและเท้าเขียว เวลาเราจะวาดยักษ์เราต้องต้องมาดูในคัมภีร์ด้วยว่า
เจ้าค่ะ มือ อืม
มือกับเท้ายักษ์จะต้องวาดสีอะไรแต่ทีนี้ยักษ์ตนนี้มือและเท้าเขียว
อืม เขียวอะ อืม
แสดงตนให้พระกุมารเห็นแล้วก็ถามพระกุมารว่าหยุดนะเจ้าจะไปไหน ยักษ์ทักละ
<chuckles> เจ้าค่ะ
อ่าเจ้าเจ้าต้องเป็นอาหารของเรา พระกุมารเมื่อได้ยินเสียงทักอันไม่เป็นมิตรแบบนี้ก็ไม่รู้สึกกลัว
อืม
ก็เลยพูดกับยักษ์ด้วยเสียงที่ดังว่า เจ้ายักษ์เรามาวันนี้เราเตรียมตัวมาดีแล้วจึงเข้ามาในดงแห่งนี้
เจ้าค่ะ
เจ้าอย่าได้เผลอตัวเข้ามาใกล้เรา
อืม
เราจะยิงเจ้าด้วยลูกธนูอาบยาพิษ
อืมเจ้าค่ะ
ให้ล้มลงตายตรงนี้แหละ อ่าว่าแล้วท่านพระกุมารก็ใส่ลูกศรอาบยาพิษ ชนิดที่แรง
เจ้าค่ะ
ยิงลูกศร ไปที่ยักษ์ปรากฏว่าลูกศรนั้นไปติดที่ขนของยักษ์ทั้งหมดเลย
อืม
ไหมคะ จึงเรียกว่ายักษ์ขนเหนียวเพราะลูกศรไปติด
<chuckles> อืม
ไปติดที่ขนของยักษ์แล้วพระกุมารก็ยิงลูกศรไปติดติดรัวๆลูกแล้วลูกเล่าทยอยยิงออกไปปรากฏว่าหมดลูกศร
อืม
ห้าสิบดอกเพราะเตรียมมาแค่นั้น
เจ้าค่ะ
อ่าตอนที่เดินทางเตรียมลูกศรมาห้าสิบดอก ห้าสิบดอกเกลี้ยงหมดเลย
อืม
ทุกๆดอกนี้ไปติดอยู่ที่ขนยักษ์ทั้งหมด และเจ้ายักษ์นั้นก็ไม่ได้สะทกสะท้านนะได้สลัดลูกศรทั้งหมดที่ติดอยู่ที่ขนให้ตกลงใกล้ๆเท้าของยักษ์ แต่ยักษ์ก็ ปรีเข้าหาพระกุมาร เพื่อจะจับหักคอกินเป็นอาหาร
อืม
แต่ว่าพระกุมารก็ตวาดยักษ์ไป ไม่ให้มาจับตัว แล้วพระองค์ชักพระขรรค์
<chuckles>
อันนี้อาวุธที่สองนะคะ
เจ้าค่ะ
อาวุธแรกก็คือ
ธนู
ลูกศรธนู
อา เจ้าค่ะ
อาวุธที่สองนี้จะเป็นชักพระขรรค์พระขรรค์ของพระกุมารนี่ยาวสามสิบสามนิ้ว
อืม
ออกมาฟันยักษ์ แต่พระขรรค์ที่ฟันออกไปปรากฏว่าไปติดอยู่ที่ขนของยักษ์ ไม่กระทบเนื้อยักษ์เลย
อืม เจ้าค่ะ
เมื่อพระขรรค์ไปติดอยู่ที่ขนของยักษ์ พระกุมารก็ ต้องงัดอาวุธอันที่สามออกมา นั่นก็คือหอกซัด พระกุมารได้ใช้หอกซัดแทงไปที่ยักษ์ แต่ว่าหอกซัดนั้นไปติดที่ขนของยักษ์อีก
อ๋อ ติดขนหมดเลย
อ่าตอนนี้ ติดติดขนแล้วดึงกลับไม่ได้นะคะ
อืม เจ้า ค่ะ เหนียว <chuckles>
ค่ะค่ะ ติดขนแล้วดึงกลับไม่ได้ เมื่อพระกุมารทราบว่ายักษ์ตนนี้มีมีขนที่เหนียว จึงตัดสินใจใช้อาวุธอันที่สี่ นั่นก็คือใช้ตะบองตียักษ์
อืม
แต่ว่าตะบองที่ตีไปนั้นไปติดที่ขนของยักษ์
อืม
พระกุมารทราบว่าโอ้ยักษ์ตนนี้นอกจากว่าจะมีขนเหนียว ยังมีหนังที่เหนียวอีกด้วย
เจ้าค่ะ
อาวุธต่างๆก็ไม่สามารถที่จะไปทำอันตรายอะไรได้ไม่ระคายผิวของยักษ์เลย พระกุมารจึงประกาศก้องว่าเจ้ายักษ์เจ้าไม่เคยได้ยินชื่อเราผู้ชื่อว่าปัญจาวุธกุมารเลยหรือเมื่อเราจะเข้าดงที่เจ้าสิงอยู่เราก็ได้เตรียมอาวุธมีธนูเป็นต้นเข้ามาอ่าเราเตรียมพร้อมมาแล้วพร้อมมาแล้วเราจึงเข้ามาในที่นี้ วันนี้เราจะตีเจ้าให้แหลกเป็นจุลวิจุลว่าแล้วพระกุมารก็เข้าไปต่อยด้วยมือข้างขวา
อืม เจ้าค่ะ
อ่าต่อยอ่าซัดกำปั้นข้างขวาออกไปปรากฏว่ากำปั้นข้างขวาไปติดอยู่ที่ขนของยักษ์
อืม อืมเจ้าค่ะ
แล้วก็ต่อยด้วยมือข้างซ้ายกำปั้นข้างซ้ายไปติดอยู่ที่ขนของยักษ์อีกตอนนี้ทั้งมือซ้ายมือขวา
ติด
ติดที่ขนยักษ์
<chuckles>
เหลือเท้าเหลือเท้า
เจ้าค่ะ
เตะด้วยเท้าขวาเท้าขวาก็ไปติดอยู่ที่ขนของยักษ์
อ๋อ เจ้าค่ะ
เหลือเท้าซ้ายทีนี้เท้าซ้ายไปติดอยู่ที่ขนของยักษ์
อืม
อ่าตอนนี้ทั้งเท้าซ้ายเท้าขวามือขวามือซ้ายติดหมดเลย
อา
อ่าเหลือศีรษะอ่าพระกุมารจึงใช้ศีรษะนี้กระแทกไปที่ที่ยักษ์แล้วศีรษะก็ไปติดขนของยักษ์
เจ้าค่ะ
หมดแล้วเรียบร้อยทั้งแขนทั้งสองข้างขาทั้งสองข้างศีรษะของพระกุมารติดอยู่ที่ขนของยักษ์ร่างของพระกุมารห้อยตรงเตง
อืม
อ่านึกนึกออกนะคะว่าพอไปติด
<chuckles>
ขนของยักษ์แล้วร่างอ่าร่างของพระกุมารก็ห้อยตรงเตง
เจ้าค่ะ
แต่พระกุมารปรากฏว่าไม่กลัวไม่สะทกสะท้าน
อืม แล้วยักษ์ไม่แปลกใจไหมเจ้าคะ
ถึง นั่นแหละตรงนี้จะตายก็ไม่กลัว
อืม
ทีนี้ยักษ์เห็นอาการอย่างนี้ก็คิดว่าเอ๊ะเราก็จับกินคนมามากต่อมากคนก็จะกลัวตายกันเป็นแถบเลยแต่ว่าคนนี้ไม่กลัวเราเลย
อืม
ก็เลยคิดเนี่ยตอนนี้ยักษ์คิดละ
อืม
บุรุษนี้คงเป็นบุรุษไม่ธรรมดาแน่ๆเลยคงจะอ่าเป็นคนที่มีบุญ
เจ้าค่ะ
บุรุษนี้ต้องเป็นเอกเป็นดุจบุรุษสีหะเป็นดุจบุรุษอาชาใน
อืม
ถึงจะถูกยักษ์อย่างเราจับไว้แต่ว่าไม่มีความสะดุ้งกลัวเลย
เจ้าค่ะ
เราเคยฆ่าคนกินมาเป็นอันมากไม่เคยเห็นบุรุษอย่างนี้สักคนเลย คือไม่เคยเห็นบุรุษ เอ่อ อย่าง อย่างบุรุษคนนี้สักคน เพราะว่าบุรุษคนนี้ไม่กลัวเรา
สู้ไม่ถอยนะเจ้าค่ะ
ใช่ สู้ไม่ถอย
<chuckles>
อาวุธงัดมาหมดแล้ว
เออ
ร่างกายที่มีใช้หมดแล้ว
<chuckles> เจ้าค่ะ
อ่า เมื่อยักษ์คิดแล้วก็ตัดสินใจไม่กินกุมาร จึงได้ถามพระกุมารนะคะ พอเขาคิด พอยักษ์เขาคิดเสร็จแล้วเขา
อืม
เขาจะไม่กินละ เขาจึงได้ถามพระกุมารว่า อ่า พ่อมานพ เพราะเหตุอะไรท่านจึงไม่กลัวตาย ไม่กลัวเรา
เจ้าค่ะ
พระกุมารก็เลยตอบว่า โอ้ เจ้ายักษ์เอ๋ย ทำไมเราจะ จะต้องกลัวท่าน เพราะว่าในอัตภาพหนึ่งหนึ่ง ความตายนั้นเป็นของแน่นอน และอีกประการหนึ่ง
อืม
อันนี้ไฮไลท์สำคัญเลยค่ะ อีกประการหนึ่ง ในท้องของเรามีวชิราวุธ หากเจ้ากินเราก็จะไม่สามารถทำให้อาวุธนั้นย่อยได้ อาวุธนั้นจะต้องบาดไส้พุงของเจ้าให้ขาดเป็นท่อนน้อยท่อนใหญ่
เจ้าค่ะ
ทำให้เจ้าถึงสิ้นชีวิตได้ ด้วยเหตุดังกล่าวมานี้ เราก็ต้องตายกันทั้งสองคน เราจึงไม่กลัวตาย อันนี้ อันนี้คือไฮไลท์นะคะ
เจ้าค่ะ
อ่า ยักษ์ ยักษ์เมื่อได้ฟังคำว่า อ่า ใน เอ่อ ในตัวของพระกุมารมี มีวชิราวุธอยู่ในร่างกาย ก็นั่นหมายความว่าปัญญา อาวุธคือปัญญา เอ่อ ที่พระกุมารได้ ได้พูดขึ้นนะคะ เมื่อยักษ์ได้ฟังคำนั้นแล้วก็คิดว่ามานพนี้คงพูดจริง ชิ้นเนื้อแม้ขนาดเท่าเมล็ดถั่วเขียวจากร่างกายของบุรุษคนนี้หากเรากินเข้าไปในท้องจักไม่อาจย่อยได้
เจ้าค่ะ
เรา เราจะปล่อยเขาไป ยักษ์กลัวตาย ก็เลยปล่อยพระกุมาร พร้อมกับกล่าวว่าพ่อมานพท่านเป็นบุรุษที่บุรุษสีหะ เราจักไม่กินเนื้อของท่าน ท่านพ้นจากเงื้อมมือของเราแล้ว เหมือนดวงจันทร์พ้นจากปากราหู เชิญท่านกลับไปหาญาติมิตรของท่าน ญาติมิตรของท่านจะได้ดีใจ พระกุมารจึงกล่าวกับยักษ์ว่า เจ้ายักษ์ เราต้องไปก่อนละ ส่วนท่านน่ะนะ ได้ทำบาปอกุศลไว้ในครั้งก่อน จึงได้เกิดมาเป็นผู้ร้ายกาจ มืออาบด้วยเลือด
เจ้าค่ะ
มีเลือดเนื้อของคนเป็นอาหาร แม้ถ้าท่านดำรงอยู่ในอัตภาพนี้ ยังจักทำบาปอกุศลอยู่ ก็จะไปสู่ความมืดมน จากที่เป็นยักษ์ที่มืดมนอยู่แล้ว นับจากนี้เป็นต้นไป เมื่อเราพบกันแล้ว เมื่อท่านพบกับเรา เราไม่อาจปล่อยให้ท่านทำบาปอกุศลอีกต่อไป พระกุมารได้เตือนสติว่าเมื่อเราได้มาพบกันแล้ว เราก็ไม่ ไม่อาจจะปล่อยให้ท่านทำบาปอกุศลนะ พระกุมารจึงได้ตรัสโทษของการทุศีล ห้าข้อ
เจ้าค่ะ
ก็คือถ้ายังฆ่ามนุษย์ฆ่าสัตว์กินเป็นอาหารเนี่ย ก็ถือว่าเป็นคนทุศีล เพราะว่ากรรมคือการฆ่าสัตว์จะทำให้ชีวิตของ คนทั้งหลาย ตกล่วงไป หรือสัตว์ทั้งหลายมีชีวิต ตกล่วงไป ส่งผลให้บุคคลที่ฆ่านั้นไปเกิดในนรก ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ไปเกิดเป็นเปรตและอสุรกาย หรือเมื่อมาเกิดเป็นมนุษย์ก็จะเป็นคนอายุสั้น แล้วพระกุมารก็ได้แสดงอานิสงส์ของศีลห้า แล้วก็ ขู่ยักษ์ด้วยประการต่างๆให้
<chuckles> เจ้าค่ะ
ให้ธรรมะแก่ยักษ์ ทรมานยักษ์จนกระทั่งยักษ์นี้หมดพยศ สามารถให้ยักษ์ดำรงอยู่ในศีลห้า แล้วก็ให้ยักษ์นั้น เป็นเทวดารับพลีกรรมในดงนั้น แล้วตักเตือนว่าไม่ให้ประมาทนะ
อืม
ให้ยักษ์เป็นคนดี แล้วยักษ์ก็ว่านอนสอนง่ายด้วยนะ รับปากจะเป็นคนดี
เจ้าค่ะ
พระกุมารก็เลยออกจากดงมาก็บอก บอกพวกมนุษย์ที่ในหมู่บ้านที่อยู่ใกล้ดงว่า บัดนี้ยักษ์เป็นคนดีแล้ว เป็น ท่านทั้งหลายก็นำข้าวปลาอาหารไปทำพีกรรมกับยักษ์นะ พระกุมารก็ได้เดินทางกลับ ไปสู่กรุงพาราณสีไปเฝ้าพระบิดาพระมารดา และต่อมาก็ได้ครองราชย์ จะเห็นได้ว่าอาวุธห้าประการนั้น อาวุธประการที่ห้าคือปัญญา
เจ้าค่ะ
เพราะว่าไหนๆก็
จะตาย <chuckles>
อาวุธสี่ <laughs> จะตายแล้วอาวุธสี่ชนิด ไม่สามารถทำอันตรายยักษ์ขนเหนียวได้ ก็เลยจะต้องใช้ปัญญาว่า ในตัวข้าพเจ้านี้มีวชิราวุธ ถ้าใครได้กินเข้าไปแล้ว ถ้าใครได้กินตัวข้าพเจ้าไปแล้วเนี่ย จะไม่ย่อย และอาวุธที่อยู่ ที่ชื่อว่าวชิราวุธในร่างกายของเรานี้จะไปทำลายตับไตไส้พุงของบุคคลนั้น ตายไปด้วย เราจะตายไปสองคน
เจ้าค่ะ
อันนี้คือปัญญา
อืม
ยักษ์ในการครั้งนั้นก็คือพระองคุลิมาน
อืม
ในการครั้งนี้
เจ้าค่ะ
คือพระองคุลิมานเคยเกิดเป็นยักษ์ ส่วนปัญจาวุธกุมารก็คือพระตถาคตหรือพระพุทธเจ้าของเรานะคะ
อืม
ส่วนส่วนข้อคิดจากเรื่องนี้หรือว่าหลักธรรมที่ได้จากเรื่องนี้ก็คือการทำความเพียรอย่างต่อเนื่อง ไม่ท้อถอยท้อแท้ ทำต่อไปอย่างสม่ำเสมอจะทำให้เกิดพลังอำนาจในตัวได้ ความเพียรก็คือความขยันเป็นคุณเครื่องแห่งความสำเร็จในสิ่งที่ตั้งใจไว้ ส่งเสริมให้เกิดความตั้งใจในการทำในสิ่งนั้นๆ อย่างตัวอย่างของกุมารปัญ ปัญจาวุธ เมื่อประสบกับความวิกฤตกับตัวเองค่ะ ความวิกฤตก็เปรียบได้กับยักษ์ เพราะว่ายักษ์ตนนี้เป็นยักษ์ขนเหนียวและหนังเหนียว พระกุมารได้ใช้ความเพียรพยายามในการต่อสู้จนสุดความสามารถ เมื่อทราบว่าอาวุธทั้งสี่ทำอะไรยักษ์ไม่ได้ อาวุธสุดท้ายก็คือปัญญาวุธ อาวุธคือปัญญา จะเห็นได้ว่าปัญญาของมนุษย์สำคัญที่สุด คือปัญญาที่เอาตัวรอดในยามวิกฤตในชีวิต แม้แต่ยักษ์ยังกลัวปัญญา
เจ้าค่ะ
บุคคลที่ดำเนินชีวิตด้วยปัญญาเป็นชีวิตที่ประเสริฐ คนที่มีปัญญาชื่อว่ามีแสงสว่างในตัว มีแก้วรัตนะในตัว ซึ่งความเพียร ในเรื่องนี้ก็เป็น อิทธิบาทนะคะ เป็นหนึ่งในอิทธิบาทสี่ประการก็คือ ฉันทะความพอใจวิริยะความเพียรจิตตะความมุ่งมั่น วิมังสาก็คือตัว ปัญญาวุธ แหล่งเกิดของปัญญาก็จะมีสองประการ นั่นก็คือ สหชาติกะปัญญา ปัญญาที่ติดตัวมาแต่เกิด สามารถแก้ปัญหาได้ตั้งแต่อายุยังน้อย คิดได้ตั้งแต่อายุยังน้อย ก็คือพ่อแม่สอนอะไรสามารถเข้าใจได้ ก็คือเป็นคนมีปัญญา รู้ดีรู้ชั่ว รู้ผิดรู้ถูกว่าอันนี้ทำไปแล้วมันผิด อันนี้ทำไปแล้วมีแต่ความเจริญ ดังนั้นคนที่มีปัญญานั้น ติดตัวมาแต่เกิดนั้นจะเป็นคนที่เจริญรุ่งเรือง ในในอนาคต ซึ่งคนที่มีปัญญาติดตัวมาแต่เกิดสมัยนี้เขาเรียกว่าคนมี มี ไอ คิว
เจ้าค่ะ
นะคะ และปัญญาอันที่สองนั้นก็คือปัญญาที่ได้จากการศึกษาเล่าเรียน
อืม
การฟังการค้นคว้า จากการ ได้จากการไต่ตองด้วยเหตุด้วยผล ปัญญาที่เกิดจากการฝึกฝนอบรมลงมือปฏิบัติ ทำให้เห็นจริงเห็นจัง อันนี้ก็จะ สามารถ เลี้ยงตัวเองได้รักษาตัวเองรอดนะคะ ใน กับสถานการณ์โลกในปัจจุบันนี้
เจ้าค่ะ สาธุเจ้าค่ะ นรชนใดมีจิตไม่ท้อถอย มีจิตไม่หดหู่ เจริญในกุศลธรรม เพื่อบรรลุธรรมอันเป็นแดนเกษมจากโยคะ นรชนนั้นพึงบรรลุธรรมเป็นที่สิ้นสังโยชน์ทั้งปวง โดยลำดับนะคะ อาจารย์แม่เจ้าขา เมื่อพระบรมศาสดาได้ทรงเล่าชาดกให้กับภิกษุรูปนั้นฟังแล้ว ภิกษุรูปนั้นได้ทรง บรรลุธรรมระดับไหนหรือว่าปฏิบัติตนอย่างไรต่อเจ้าคะ
ค่ะ เมื่อภิกษุรูปนั้นได้ฟังพระธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้าแล้ว ภิกษุรูปนั้นก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์เลยนะคะ
อืม สาธุค่ะ
เพราะว่าพระภิกษุรูปนั้นท่านก็มีบุญเก่าท่านอยู่ แล้วก็ได้มาประพฤติปฏิบัติตามที่พระพุทธเจ้าได้สั่งสอน พระองค์ได้ยกชาดกมามาเล่าให้ภิกษุนั้นฟัง ทำให้ภิกษุนั้นมีความกระตือรือร้นฮึกเหิมในการปฏิบัติธรรมให้เข้าถึงไตรลักษณ์ก็คือให้เห็นรูปนามขันธ์ห้าเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาว่าสังขารทั้งหลายทั้งมวลก็ตกอยู่ในความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา แล้วบำเพ็ญโพธิปักขิยธรรมเกิดขึ้นมาจนกระทั่งบรรลุเป็นพระอรหันต์ อันนี้
เจ้าค่ะ
ก็ ถือว่า พระภิกษุรูปนั้นได้ปฏิบัติตามหลักโพธิปักขิยธรรม สามสิบเจ็ด ประการ ก็คือสติปัฏฐานสี่ สัมมาปัฏฐานสี่ อิทธิบาทสี่ อินทรีย์ห้า พละห้า โพชฌงค์เจ็ด อริยมรรคมีองค์แปด อันนี้เป็นเครื่องมือ ปฏิบัติในการที่จะเข้าถึงไตรลักษณ์นะคะ อ่าคืออนิจจังทุกขังอนัตตาตามที่ได้เล่าไปแล้ว
อืม สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของรายการเติมบุญหนุนชีวิตแล้วค่ะ กราบขอบพระคุณรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์แม่ชีกฤษณารักษาโฉม ผู้อำนวยการหลักสูตรพุทธศาสตร์มหาบัณฑิตพระพุทธศาสนาภาคเสาร์อาทิตย์ มจรค่ะ ท่านได้เมตตาเป็นวิทยากรจิตอาสาเล่าเรื่องชาดกให้ได้ฟังกันในทุกๆวันอาทิตย์นะคะ ทั้งสนุกและได้ข้อคิดคติธรรมมากมายเลย เปลี่ยนไปด้วยคุณค่าสารธรรม แล้วก็สามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างมีความสุขด้วยค่ะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงสาธุเจ้าค่ะ
ธรรมสวัสดีท่านผู้ดำเนินรายการและท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ
ค่ะ สำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการเติมบุญหนุนชีวิตแล้วค่ะ ดิฉันปุณธนิตาวากดวน พร้อมด้วยผู้ร่วมรายการลาไปพร้อมกันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สาธุเจ้าค่ะ